เจ็ดโลเจ็ดโล
เทพื้น
ที่เราจะไปถามที่เรา
เฮ็ด
เออ
เฮ็ดหยังก่อน
ครับ
มีเลือดอยู่อ่ะใส่เลือดไหม
โอ้ยใส่น้ำก็พยากกับขัวเอาตัว
ว่าจะเฮ็ด
เลือดเรียกว่าเลือดลวกกันละ
เลือด ก็คูอยู่ ก็คูเป็นไงแล้วครับ ครึ่งหนึ่งครึ่งครึ่ง
เทพื้นมันเทพื้นใส่โอ่ง
ครึ่งครึ่ง
เทพื้น เท พื้นตั้งโอ่ง
อัตราส่วนใส่เท่าไหร่นี่ตั้งไม่แดง
อะไรก็
เพื่อได้ใส่น้ำ
ทิป
ให้เจ้าปู
ใส่ไทยทิปเด้
ใส่สิบ
เมื่อกี้นี่ไทยทิปเด้
ท้ายสิบ
ต่อต่อครึ่งหนึ่งเหรอ
แม่น
สี่เขาก็เลยสอง
ลูกบอยมาใส่ทิปเด้ใส่ทิปเด้มันเอามันเที่ยงว่าทิปสอบเด้เออทิปถัง
ใส่สิบสิบเหรอสิบเหรอ
ทิปคู่
สิบมันละ
เมื่อกี้เอาใส่ทิปเด้ใช่
บ่น้ำหันบ่ น้ำหันดีบ่ โอ้ใส่น้ำหันมาสั่น ว่าสร้างว่าซะเนาะบัดสิบ่มันสิบ่เป็นบ้าเบิด
แม่นบ่บาดเนี่ยฮะ
ฮะ
สมครับบ่บาดเนี่ย
เห็นบ่ สิบ่เป็น
ว่าเราคิดบ่สมเดียวโลดนะ
สิบ่เป็นบ้านำกันซะเบิดซะบ่ กินแล้วหันไปหันมันว่ะ
น้ำมัน
นี่ก็เริ่มหันแล้วเนี่ย
<laughs> หันซ้ายหันขวาแล้ว
ยุ่งไปมันบ่ บอกแล้ว
บ่หันบ่
ใส่หลายสมหลายสมไปแกเนี่ย
บ่
คันว่าซิมมาเลยพอดีเราบอกเลย
เอาไปมีเลยครับ
บ่หันนำสี่สิบบ่เนาะบัดนี้
เพราะว่าเคยใช้แล้ว
เดี๋ยวเรียนเอาไว้ให้เจ้าเห็ดก่อน
เฮ็ดข้าวนึงให้เพิ่นผสมปูนใหม่ก่อน
ที่แรกก็ว่าสิบ่สมแล้วที่แรกก็ว่า
ยึดไปก่อนครับ
พี่ใหม่ข้าวนึงข้าวเดียว
เจ้าต้องไปวัดเนาะ มันบ่มีนี่แล้ว
ต้มเฮาตรงนี้
มันต้องเก็บใบแก้ตัวใส่อ่ะ
ก้อยเป็ดก็แล้วแล้ว
เยอะแยะเยอะแยะ
ไปแล้ว
จัดการเลยวะ
บางทีบางอย่างมันบ่สมตัว
ก้อยเป็ดเฮาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเทพื้นกันยังทันแล้ว
กวดออกนี่มันนี่ขันมันกวดออกไปเอาน้ำใส่ครับ
ก่อนไปก่อนแล้วจะกินข้าว
เทลงไปนี้ก็ตะวันที่เทอันบอกตั้งองค์
เชื่อว่าถ้าสีหลาย
เออบางทีมันอาจจะเทินนะแล้วเอามันติ่มท่าน
กูบอกไว้ถ้าฝุ่นหลายๆวะตัวมันบอลอยู่ดิ
มันนี่เด้
เดี๋ยวละตัวมันบอลอยู่ดิ
เกียร์มาพี่ไปยังกูบาป
มาห้องกันอะไรนี้
พูดเทไปหาอัน
เกียร์มาพี่เกียร์มา
เออ
เอาเข้ามา
ตั้งอยู่สบายไม่
เออเกียร์มาที่ก่อนนี่
ที่ไปทาง
ก็ได้กระบาด
อืมไป
เออเกียร์มา
โอ่งโอ่งไว้ต้องหุ่นไหม
มามันระดับทางนี้ได้ระดับทางนี้นะ
เพิ่นมาอยู่ทางผีไปกับเชียร์ทางผีตัวไปไงเจ้าอยู่ทาง
เอาเทละทางได้เลย
พออยู่ดอกมันเหลือเดี๋ยวบ่หลาย
เออเอาเทละทางก็ได้ยังมันติ่มที่เดียวหรอก
อ่ะ
เอาเอาเอา
ที่ตั้งหุ่นมันก็เลยแข็งไว้ไปนั่นดอก
ตัว
ผสมผสมไว้
เฮ็ดดีๆนะลุง
เบิดครับ
เฮ็ดดีๆเดี๋ยวกันเจ้า
บ่กินเขา
ไม่ค่อยแจ้งเลย
จะเป่าลงเลยครับไว้จะเป่าลง
เออ
กินข้าวก่อน จะเป่าลงหนัก
แช่น้ำไว้ตัว แช่น้ำไว้
แช่น้ำไว้
เออ
ว่าตัว
แช่น้ำไว้
ปาดตัวนั้นแล้วตัวนั้นปาดตัวนั้นแล้วแข็ง
จอยออกมา
มันบ่หนาดินมัน
บ่บ่บ่มีเอานายโยมตั้งองค์ไว้มัน
ดินที่บ่ให้มันปล่อยเสมันเพียงกันจังซี่ตั้งวงสินี้
เออ เออตั้งองค์นี่เอาเลยเอาเลยบังนี่บ่เป็นหยังนี่นี่บังเดียวบางบาง
เขียนชื่อไว้พร้อมเด้อ
ถ้านั้นมันสิบังเออมันสิบังมันนี่นี่เอาเลยเอาเลยบ่เป็นหยัง
มาเลยจ้อยมึงเขียนซื้อมึงเลยไป
เดี๋ยวลูกหลานถามหาเพื่อได้เป็นมาล่างไว้เนี่ยแหละนะ
อ่า
เออ
อย่าเด้ของเฮามีจารึกที่นึงได้บนทั้งนางเออเออขี่รถกายไปไกลมากก็พอได้ปะพอได้ถือคนนี้นึกไปบอกอยู่เด้อเออ
สมัยพ่อยัง
เออ
มีมาล่าง
มาล่างพอดี
นี่ได้ซื้อตัวนี้มาล่าง
เฮ้ย
นี่ได้ซื้อเนี่ย มาล่างวะ ผมไม่ได้ไปใส่แล้วมาล่าง
เออ
แม่นบ่
เทพื้นมานี่เทพื้นตั้งองค์ให้เจ้าปู่ สองหม่อง ก้อยเป็ดพร้อมมานี่มึงอย่าลอยเด้อเท่านั้น นี่ว่าคันมากท่านร้อยสนามมอความซะหรอวะ <laughs>
เจ้าคือบ่เลย
โอ้ย คลิปนี้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ